สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้ตรงกับฉบับวันที่เก้าเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือแบ่งแยกดินแดนแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ประกาศหอมบอกว่ามาเร็วกว่าที่คิดนะครับ ประเทศไทยกำลังจะไม่เหมือนเดิมจริงๆแล้วสิครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ย เหตุการณ์ที่นั่นเนี่ยกำลังเตือนให้เรารู้นะครับว่าการแบ่งแยกดินแดน ได้ก่อตัวขึ้นแล้วในรั้วมหาวิทยาลัย เดิมทีเนี่ย มีเพียงแค่กองกำลังติดอาวุธเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงไปสร้างสถานการณ์ไปติดป้ายไปพ่นสีข้อความแยกดินแดน ทำอย่างนี้ทั่วทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย แต่วันนี้ไม่แล้วครับ วันนี้หัวข้อของการแบ่งแยกดินแดนเนี่ย ถูกหยิบยกขึ้นมากลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันในมหาวิทยาลัยอย่างเปิดเผยเลยนะครับ มีนักวิชาการมีนักศึกษาและก็มีนักการเมืองเนี่ยไปร่วมกันอยู่ในงานนี้ องค์กรที่จัดเนี่ยใช้ชื่อว่าขบวนนักศึกษาแห่งชาติหรือ เปราจาบังซาซึ่งนำโดยนายอิรฟานอูมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานขบวนนักศึกษาแห่งชาติ ในงานเนี่ยมีการแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อที่ว่าสิทธิ์ ในการกำหนดอนาคตตัวเองหรือว่า self determination กับสันติภาพปาตานีเขาใช้คำนี้นะครับใช้คำว่าปาตานีไม่ใช่ปัตตานีนะครับ โดยมีรองศาสตราจารย์ มาร์คตามไทยอาจารย์สาขาการสร้างสันติภาพมหาวิทยาลัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ไปร่วมอยู่ด้วย มาร์คเนี่ยบอกว่าการกำหนดอนาคตตัวเองเนี่ยเป็นหลักการสำคัญของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการปกครองซึ่งเป็นพื้นฐานการพัฒนาประชาธิปไตย ไปพูดอย่างนี้แหละครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นการเสวนากันในหัวข้อที่ว่าสิทธิในการกำหนดอนาคตตนเองกับสันติภาพปาตานี มีผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บารูซึ่งเป็นว่าที่สสปัตตานีเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาชาติ มีนายฮากิมพงติกอรองเลขาธิการพรรคเป็นธรรมชื่อพรรคนะครับชื่อพรรคเป็นธรรม นายอาเตฟโซโกประธานกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเดอะปาตานีสามคนนี้แหละครับเป็นผู้ร่วมเสวนา ขณะเดียวกันก็มีนายรอมดอนปันจอว่าที่สสบัญชีรายชื่อจากพรรค ก้าวไกล งดร่วมงานกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ ทีนี้ไปดูกันว่าผู้ร่วมเสวนาเนี่ยคิดยังไงกันบ้าง นายฮากิมพงติกอเนี่ยมองว่าสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของตัวเองเป็นสิทธิเสรีภาพ ในการเลือก มาเป็นหลักการดำเนินประเด็นทางการเมือง ส่วนนายอาเตฟโซโกก็ชี้ว่าเมื่อเราถือหลักที่สอดคล้อง กับขบวนการกำหนดชะตากรรมของตัวเองแล้วเนี่ย จะต้องเป็นกระบวนการที่ยอมรับตามหลักสากลแล้วนำไปสู่การประชามติ ซึ่งไม่ว่าผลของประชามติจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ควรที่จะต้องยอมรับและจะไม่มีคำว่าแพ้เกิดขึ้นเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ประชาชนเลือก ส่วนนายวรวิทย์บารูเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ กระบวนการยุติธรรมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆหลายๆปัจจัยด้วยกัน เพราะถ้าเราอยากจะได้ความเป็นธรรมเราก็ต้องเป็นที่จะให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นด้วย เพราะบางคนเนี่ยเรียกร้องถึงความเป็นธรรมแต่กลับอธรรมกับสิ่งที่ตนเองยึดถือ หรือหลักศรัทธา นักศึกษานักการเมืองและองค์กรภาคประชาสังคมมีสิทธิ์และเห็นควรที่จะผลักดันกระบวนการที่ว่านี้เพื่อเลือกกำหนดอนาคตของตนเองเพราะเป็นเรื่องของวิชาการและเป็นที่ยอมรับตามหลักสากล ทีนี้ไฮไลท์ของงานเนี่ยนะครับ มันมีการแจกบัตรบัตรเนี่ยมีหัวข้อระบุว่าคุณเห็นด้วยกับสิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่ ที่จะให้ประชาชนปาตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมาย นี่เป็นหัวข้อเขานะครับแล้วก็มี ช่องให้กล่าว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไป มีหมายเหตุด้านล่างครับระบุว่าอย่างนี้ ให้กับชาวปัตตานีผู้ที่ลงทะเบียนว่าอาศัยอยู่ถาวรในพื้นที่ปัตตานีหรือจังหวัดนราธิวาสจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลาและจังหวัดสงขลาเฉพาะอำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอเทพาและอำเภอสะบ้าย้อย เอากันตรงๆแบบนี้แหละครับ ผู้ร่วมเสวนาเนี่ยจะรู้เห็นหรือไม่คงไม่สำคัญเท่ากับเห็นหัวข้อการเสวนาเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคตของตนเองกับสันติภาพปาตานีเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคิดยังไงกันครับ รูปแบบของบัตรนี่ก็ไม่ต่างไปจากติดสติกเกอร์ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ติดช่องยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนกันเดี้ย เอาละครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการก่อตัวในหลายๆทิศทางด้วยกันเพื่อจะเปลี่ยนประเทศไทยจนไม่เหลือเค้าเดิมอีกเลยนะครับการจุดประเด็นใหม่ๆที่แหลมคมให้สังคมได้พูดอย่างเปิดเผยขึ้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นความสำเร็จในช่วงเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์การแบ่งแยกดินแดนล้วนแล้วแต่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มคนที่ต้องการจะเปลี่ยนประเทศไทย แต่การที่จะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย มันต้องมีอำนาจซะก่อนนะครับ มีอำนาจอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับมันต้องมีประชาชนมากพอที่จะเอาไว้พิงหลังได้ด้วยนะครับเพราะว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยไม่ได้สร้างความขัดแย้งธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่มันจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองได้ไม่ยากเลย ฉะนั้นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยต้องไปสำรวจตัวเองก่อนว่ามีความรับผิดชอบมากพอที่จะมุ่งหน้าไปสู่จุดนั้นหรือไม่ มันไม่ใช่แค่คำขู่นะครับแต่อะไรก็ตามนะครับที่ประชาชนเนี่ยยังเห็นแตกต่างกันแบบสุดขั้วแบบนี้ถ้าหากว่าดันทุรังจะหลีกเลี่ยงการนองเลือดเนี่ยยากครับ ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงได้เสมอเสมอ การเปลี่ยนแปลงอย่างสันติจะเกิดขึ้นเมื่อสังคมเนี่ยตกผลึกร่วมกัน นี่คือสิ่งที่นักการเมืองในพรรคก้าวไกลต้องเอามาใส่ในหัวใจตัวเองด้วยนะครับ นโยบายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีชื่อเท่ๆว่าข้อเสนอเพื่อสร้างสันติสุขก้าวหน้าของพรรคก้าวไกล จะยืนอยู่บนหลักการสามหลักการที่เรียกว่า สาม ดี ประกอบไปด้วย Democratization หรือว่าการสร้างประชาธิปไตยต้องเริ่มต้นจากคนทุกคนเท่ากันอำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชน คำคำนี้เนี่ย คือต้องเอาทหารออกจากการเมือง การแก้ปัญหาในสามจังหวัดภาคใต้ต้องนำโดยพลเรือนเลิกใช้กฎหมายที่เป็นวิธีคิดแบบทหารเปลี่ยนเป็นมองความมั่นคงของประชาชนเท่ากับความมั่นคงของชาติแทน Decentralization เนี่ยคือการกระจายอำนาจการยกเลิกโครงสร้างรัฐรวมศูนย์เอาอำนาจเอางบประมาณไปอยู่ที่ท้องถิ่นมีอำนาจตัดสินใจออกแบบสังคมที่รองรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ นโยบายนี้เนี่ยสวยหรูนะครับ แต่ระวังนะครับระวังจะไปซ้ำรอยกับยุคทักษิณเข้าให้ที่สั่งยุบทิ้งศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ทักษิณสั่งยุบทิ้งไป แล้วก็สั่งยุบกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารที่ สี่สิบสาม หรือที่เรียกกันว่าพตทสี่สิบสาม หลังจากนั้นเนี่ย ไฟใต้ก็ลุกโชนกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทักษิณเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่ง สุดท้ายกลับกลายเป็นการเข้าทางกลุ่มก่อความไม่สงบซะ ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับก่อนที่พิธาจะมีอำนาจเนี่ยต้องผ่านด่านวุฒิสภาให้ได้ซะก่อน อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นะครับปมหุ้น ไอ ที วี เนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นรองเมื่อเทียบกับกรณีหุ้นธนาธร นับจากกกต.เรียกหลักฐานไปจนถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช้เวลานานร่วมสามเดือนด้วยกัน แต่หุ้นของ ไอ ที วี ของพิธาที่ถืออยู่เนี่ยขณะนี้กกต.ยังไม่ได้มีการพิจารณาใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้น มีแนวโน้มสูงครับว่าที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีหุ้น ไอ ที วี สถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยนะครับ พิธากำลังโดนอุ้มเข้าสู่แดนสังหารด้วยความเลือดเย็นของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยและครอบครัวเพื่อไทยทุ่มสุดตัวในการเล่นบทอุ้มพิธานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งแพทองธารกับชลน่านเนี่ยตีบทแตกจนด้อมส้มเริ่มเชื่อแล้วนะครับว่าแปดพรรคตั้งรัฐบาลได้แน่นอนรู้ตัวอีกทีหนึ่งในวันโหวตนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันจะเปลี่ยน ถึงวันนั้นเนี่ยจะด่าเพื่อไทยก็ไม่ได้เพราะว่าเพื่อไทยไม่ใช่คนเปลี่ยนเกมนะครับ แค่มีผลประโยชน์ร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาและก็พรรคการเมืองอันดับรองลงไปเท่านั้นเอง ไม่ได้เปลี่ยนเกมนะครับ